มื้อนี้จะพามากินเงาะโรงเรียนค่ะพี่น้องกินคาสวน งามงามค่ะ ลูกก็อิ่มแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะดกดกค่ะครั้งแรกเลยมาเที่ยวสวนบักเงาะนะคะ เพิ่นว่าบักเงาะ โรงเรียนนี่ ปลูกง่ายนะคะพี่น้อง ก็จะมีปัญหาแค่เจอเรื่องหนอนเรื่องเชื้อรา นะคะแต่ก็แก้ไขบ่ยากค่ะ นี่ค่ะมีแต่พวงดกๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะผู้จัดการอยู่บ้านนาประชุมค่ะพี่น้องตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย นะคะจังหวัดอุบลราชธานีนี่เงาะอุบลค่ะพี่น้องเงาะอุบลของแท้นะคะ มะเงาะนี่ถ้าต้นเพิ่นอิ่มน้ำหลายเพิ่นก็จะแตกนะคะพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นปลูกสองสายพันธุ์ค่ะสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นเงาะสีทองแต่เงาะสีทองนี่ก็ เพิ่นจะ เนื้อเพิ่นจะสม เพิ่นหยังเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องเปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่าโรงเรียนนี่ก็จะหวานค่ะพี่น้อง
อันนี้หันมาทางนี้นี่ก็งาม
อุ้ยหน่วยสีแดงเป็นตะหวานแฮงค่ะพี่น้อง พี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เมืองต้นนี่ดกแห้งพี่น้อง <coughs> ผู้ใดอยากเข้ามาเก็บค่าสวนนะคะมาได้เด้อค่ะพี่น้องตามพิกัดที่ผู้จัดการให้ไว้เมื่อกี้นะคะ ผู้หนาพี่น้องโอ้ยตอนซ้อนแห้งค่ะ บ่ออกจากสวนเพิ่นคักๆมื้อนี้เอ้า
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่หน่วยอิ่มเนาะค่ะเนาะพี่ การดูแลก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะ
ง่ายค่ะง่าย
ง่ายแห้งเพิ่นว่า
ง่าย
บักทุเรียนนี่ยากกว่าจักเท่าพี่
บ่อยากพาก
ทุเรียนนี่บ่อยากพากนะคะแต่ว่า ราคาก็จะบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องอย่างที่ว่านั่นล่ะค่ะทุเรียนนี่ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ มีราคาสูงคือกันนะคะพี่น้อง อันนี้ดกแบบนี้ทุกต้นนะคะพี่น้องดกดกค่ะมื้อนี้เอา บรรยากาศสดๆมาฝากพี่น้องค่ะ เนาะ เดี๋ยวผู้จัดการก็สิไปหาข้อมูลในการ ปลูกเงาะคือกันค่ะพี่น้องเพราะว่ามีความรู้สึกอยากปลูกแล้วตอนนี้ <laughs> จักต้นหนึ่งก็ยังดีค่ะที่สวนนะคะปลูกไว้กิน นะคะพี่น้อง นี่ แต่เท่าที่จำได้เนาะค่ะเงาะนี่ก็ เพิ่นจะ กำเนิดเนาะค่ะเนาะกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะกับประเทศมาเลเซียค่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาจะมักปลูกในภาคตะวันออกทางภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้เอาบรรยากาศสดๆมาฝากค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ